สวัสดีค่ะ ช่อง NutCha DIY นะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ถักกระเป๋าทรงถุงแกงมินิเนาะ เป็นใบเล็กๆน่ารักสำหรับคล้องแขนนะคะ หรือว่าถือเนาะ แบบนี้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ NutCha ใช้ เชือกร่มนะคะ เชือกร่มผสมดิ้นทองนะคะ สีเลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะ วิบวับวิบวับน่ารักเลย ใบนี้ก็จะเป็นใบเล็กๆนะคะ สำหรับถือน่ารักน่ารักเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ก้นกระเป๋า อืม ก้นกระเป๋าจนสุดเส้นอันนี้นะคะ ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ ส่วนสูงนะคะ ส่วนสูง ก็ประมาณเจ็ดนิ้วเหมือนกันค่ะ สายกระเป๋าอันนี้ถักห้าสิบโซ่นะคะ เป็นแบบถือน่ารักน่ารักเนาะ ไปตลาดนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันนี้คลิปนี้จะใช้เข็มทิวลิปสีทองเบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามือเพื่อนๆนะคะ ไอในการถักค่ะ น้ำหนักมือค่ะ ว่าใครจะถักแน่นถักรวมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่สี่นะคะ สอง สาม สี่นะคะ แล้วเราก็ทำ F นะคะ ดับเบิลโครเชต์เนาะ เข้าไปที่ห่วงแรกนะคะ โซ่แรกเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราก็โซ่สอง หนึ่ง สองนะคะ แล้วเราก็ทำ F นะคะ หนึ่งครั้ง สองครั้งนะคะ สามครั้งนะคะ สามครั้งนะ แล้วเราก็โซ่หนึ่งนะคะ โซ่สองเนาะ แล้วก็ทำ F อีกสามครั้งค่ะ หนึ่งนะคะ สอง สามนะคะเพื่อน โอเคค่ะ แล้วเราก็โซ่หนึ่งนะคะ โซ่สอง ทำอีกสาม F นะคะ ลงไปในที่เดิมนะคะ หนึ่ง สองนะคะ สามค่ะ แล้วก็โซ่สองนะคะ หนึ่ง สองนะคะ ทำอีกหนึ่ง F นะคะ แล้วเราก็ C นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ฐานสี่เหลี่ยมนะคะ ของกระเป๋าถุงแกงของเรา ซึ่งจะมี สาม F นะคะ ค่ะ พอได้ครบสี่ด้านแล้วนะคะ เราก็เริ่มโซ่นะคะ ขึ้นไปสามโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วเราก็ถัก F นะคะ ลงในช่องนี้นะคะ บนหลัก F อันนี้เนาะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักลงในนี้นะคะ สอง F นะคะ ตรงมุมเนาะ หนึ่งนะคะ สองนะคะ แล้วก็เริ่ม โซ่สองค่ะ หักมุมเนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้นะคะ ในช่องเดิมอีก สอง F นี่ค่ะ แล้วก็ถักต่อไปเลยนะคะ บน บนหลัก F นะคะ สามอันนี้เนาะ ค่ะ เรามาถึงอันนี้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ สอง F นะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ สอง F ในช่องนี้นะคะ หนึ่ง F สอง F นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ โซ่สองนะคะ แล้วก็ หนึ่ง F แล้วก็ สอง เอฟ ค่ะ บนหลักนี้ก็ทุกช่องนะคะ แล้วก็ สอง เอฟ โซ่สองนะคะ แล้วก็ สอง เอฟ แล้วก็ทุกหลักนะคะ เดี๋ยวเราถักจนมาเจอกันตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ NutCha ก็ถักมา จนถึงมุมนี้นะคะ ซึ่งเราจะเหลือหลัก F อีกหลักหนึ่งเนาะ ที่เรายังไม่ได้ใส่นะคะ โอเคค่ะ เราก็ใส่เลยเนาะ เวลาถัก นับหลักกันดีๆนะคะ เดี๋ยวมันจะ สี่ด้านนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ตรงกันนะคะ แล้วเราก็ C นะคะ เก็บ แบบนี้เลยค่ะ C แบบนี้เนาะ นี่เราก็ขึ้นงานเหมือนเดิมเลยนะคะ หนึ่งนะคะ สอง สาม เหมือนแถวที่แล้วเลยค่ะ เราก็ F ไปตามหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ให้ตรงทุกหลักนะคะ ทั้งสี่ด้านจะต้องมีหลัก F เท่ากันนะคะ แล้วพอถึงมุมนี้เราก็จะทำเหมือนแถว แถวที่แล้วเลยนะคะ ใส่ไปสองนะคะ อ่า สอง เอฟ นะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ เนาะ ทุกมุมนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ถักไปจนกว่าได้ อ่า ขนาดก้นกระเป๋าที่ต้องการนะคะ เอาไม้บรรทัดวัดเอาว่ากี่นิ้วก็ว่ากันไปนะคะ โอเคค่ะ แล้วค่อยกลับมาเจอกันอีกทีเนาะ ค่ะ NutCha ก็ถัดมาได้ประมาณนี้นะคะ ถักมา อ่า หนึ่ง นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแถวนะคะ สำหรับไหม อ่า เชือกร่มที่มีดิ้นนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ เรามา ขึ้นแถวต่อไปเลยนะคะ โซ่สามนะคะ ตอนจบแถวเราก็จะโซ่สามนะคะ เราก็จะ F นะคะ double crochet ในเหมือนเดิม โอเค เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็เว้นนะคะ เว้นอันนี้มาลงอันนี้นะคะ แบบนี้จ้า จะเป็นลายตารางแล้วนะคะ โซ่หนึ่งนะคะ เว้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มาลงตรงนี้นะคะ โซ่หนึ่งค่ะ เว้นหนึ่งมาลงตรงนี้นะคะ แบบนี้ โซ่หนึ่งนะคะ เว้นหนึ่งมาลงตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งเว้นหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ มาลงมุมนี้พอดีนะคะ ตรงมุมเนาะ ลงแบบนี้นะคะ พอดีนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็หนึ่ง เอฟ นะคะ ปกติเราต้องลงช่องนี้นะคะ สอง เอฟ เนาะ แต่ว่าเราแทนด้วยโซ่หนึ่งแล้วเนาะ นี่ก็โซ่สองเลยค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็หนึ่ง เอฟ ลงในช่อง อ่า ช่องนี้เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งเนาะ โซ่หนึ่งแล้วก็ลงช่องนี้นะคะ ช่องแรกเลย ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้เราจะมาดูช่วงหักมุมนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวนี้เนาะ อ่า อันนี้เราจะไม่นับนะคะ เราจะนับเริ่มอันนี้นะคะ เพราะตรงนี้เราจะทำเป็นตัว A เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ ฝั่งนี้เราก็จะถักมาแปดเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยเนาะ โซ่หนึ่งค่ะ โซ่หนึ่งเว้นนะคะ นับจากตัวแยกตัวนี้นะคะ ที่ว่าโซ่สองเนาะ อันนี้ได้ได้หนึ่ง สองตัวแล้วนะคะ อีกหกค่ะ สามนะคะ สี่นะคะ สี่แล้วนะคะ ต้องการอีกสี่เนาะ ห้านะคะ หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ เจ็ดนะคะ นับจากแยกสองโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ แล้วก็หนึ่งโซ่นะคะ ต่อไปตัวที่แปดเนาะ เว้นนะคะ ลงนี่นะ อ่า ปลดแค่สองห่วงก่อนนะคะ ขาเข็มมาอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะ สังเกตมันจะเป็นตรงกลาง อ่า ตรงกลางที่เราขึ้นสามนะคะ ฐานสามเนาะ ตรงกลางขึ้นไปแบบนี้นะคะ อืม โอเคค่ะ แล้วก็ แบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนหัวเข็มอีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้ามช่องนี้มาลงช่องนี้นะคะ อ่า แล้วก็ปลดสองนะคะ แล้วก็รวบทั้งหมดนะคะ ค่ะ มันก็จะเป็นตัว A เนาะ แบบนี้เนาะ ต่อไปโซ่หนึ่งค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็เว้นช่องนี้เนาะ แล้วก็มาลงนะคะ ตัวที่แปดมันก็จะเป็น รวบหากันแบบนี้นะคะ เราก็ต้องถักเพิ่มไปอีกเจ็ดเนาะ แบบนี้นะคะ ก็โซ่หนึ่งค่ะ
ตัวเองไอ้เมี่ยนกัดรองเท้าตัวเองอ่ะ
ก็แบบนี้นะคะ
เมี่ยน มึงเป็นหมาเหรอ ไหนเลย
นี่ค่ะ เพื่อนๆก็ถักนะคะ พอครบรอบ จนมาชนนะคะ แบบนี้เนาะ มาจนชนริมนี้นะคะ ก็โซ่สองนะคะ แล้วก็มา ถักมาถึงแปดตัวนะคะ แล้วก็ทำตัว A ตรงกลางนะคะ เหมือนที่สอนมาเมื่อกี้เนาะ รอบเลยนะคะ เพื่อนๆก็ถักจนมาถึงรอบสุดท้าย แอร์ที่ชนกับหลักแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำสาธิตให้ดูอีกทีนะคะ ไปทำกันเลยจ้า โอเคค่ะ ถักจะครบรอบแล้วนะคะ มันก็จะงุ้มขึ้นไปเป็นทรงถุงแกงแบบนี้เนาะ ค่ะ ถักมาได้เจ็ด เจ็ดหลักแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนับลายดีๆนะคะ ลายทุกข้างทุกด้านต้องเท่ากันเนาะ ต้องลงจุดพอดีนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ โซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็มนะคะ อันนี้มันจะเป็นหลักที่แปดพอดีเนาะ แค่นี้เหมือนเดิมจ้า เราไม่จิ้มอันนี้นะคะ เราจิ้มนี่นะคะ ที่เราต้องข้าม ข้ามอันนี้ไปเลยนะคะ เป็นอันนี้นะคะ เลื่อนมาเลยค่ะ แล้วก็โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วเราก็ F นะคะ F หลักถัดไปอันนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ อันนี้เราดึงติดไปแล้วเนาะ แบบนี้ค่ะ ก็โซ่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะทำแบบเดิมไปทุกช่องเลยนะคะ นี่ค่ะ หลักจะตรงกันทุกช่องเลยนะคะ ยกเว้นตอนที่เราจับจีบอันนี้เนาะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ จนถึงหลักมุมนะคะ เราก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สองเนาะ หนึ่ง สองนะคะ แล้วก็ F ลงใน ช่อง มุมเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลงตามหลักแบบนี้ ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยว พอมุมนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะ